iPhone ห้า เอส จอมันขึ้นสีเทา นะครับ เปลี่ยนจอแล้วไม่หายนะครับ ซึ่งอาการเนี้ยมันเกิดจากการตั้งค่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเจองานหน้าโต๊ะซ่อมนะครับ ซึ่ง iPhone ห้า เอส เครื่องนี้นะครับ อ่า มันหน้าจอมันขึ้นสีเทา นะครับ เปลี่ยนจอแล้วไม่หายนะครับ ซึ่งอาการเนี้ยมันเกิดจากการตั้งค่า วันนี้ผมมีวิธีแก้ไข เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาเลือกที่การตั้งค่า ทั่วไปตรงนี้นะครับ แล้วให้เลือกที่การเข้าถึง ครับผม หลังจากนั้นให้เราสังเกตนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ การช่วยเหลือจอแสดงผลตรงนี้นะครับ อ่า การช่วยเหลือจอแสดงผลตรงนี้ เราดูตรงที่ อ่า ฟิลเตอร์สีตรงนี้นะครับ มัน มันขึ้นเปิดอยู่นะครับ ให้เราทำการปิดมัน นะครับ ให้เลือกการปิดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอเราปิดการตั้งค่า อ่า หน้าจอของเราก็จะกลับมามีสีสันสดใสเหมือนเดิมแล้ว นะครับผม นะครับ สำหรับใครที่มีอาการแบบนี้ลองใช้วิธีนี้ในการตรวจสอบดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ